เอาละครับผมเครื่องใช้แผ่นหนึ่ง
เอาละครับผม นี่นะครับช่วงที่ทำด้วยน้ำคูซ่าคูซ่าหรือว่าน้ำคูหลอดอะไรครับ
ไอ้แก้วมึงแก้วกูวะ
มี นี่แก้วมึงเนี่ย
อ๋อ
มีอยู่ห้ารสคือรสอะไรบ้างครับ
อ่าเลมอนโซดาองุ่นแล้วก็ส้มแล้วก็ทับทิมแล้วก็แอปเปิลเขียว
ครับตอนนี้ครับขายที่ได้ที่ทั้งเซเว่นอีเลฟเว่นบิ๊กซีบิ๊กบิ๊กโลตัสและห้างอื่นทั่วประเทศนะครับทั่วไปนะครับผม
ครับผม เลเว่นซีโลตัส แล้วก็อะไรครับเพมาจากเพจญี่ปุ่นนะครับผม
ร้านขายของชำนะผม
แล้วก็มีสองสองโค้ดเนี่ยคือ
ของโค้ดก็คือโค้ดเคอร์เซอร์
คือเกมชินชิชินอิมแพ
อิมแพคเกเจนชินเกนชินอิมแพคออนหนึ่งส่วนลด
อิมแพออนหนึ่ง กับคือชื่อ
ห้าบาทจากสิบบาทหรือเออจากสิบห้าบาทเหลือสิบบาทเลขโค้ดหนึ่ง
สิบบาทนะฮะ เออคือคือ
ใช้ใช้อีกโค้ดหนึ่งใช้เฉพาะได้เดือนธันวา
คือชื่อโนหนึ่งใช่
ก็คือเคอร์เซอร์โดนหนึ่งหรือเคอร์เซอร์ออนหนึ่งครับใช้เฉพาะได้เดือนธันวาเท่านั้น
เออ คือ
ส่วนลดสิบบาทเอาไง
เหลือห้าบาทนะครับผม
เอาไง จากจากสิบห้าบาทเหลือห้าบาทนะผม
ไม่จากสิบบาทเหลือห้าบาท
กูบอกว่าจากสิบห้าบาทเหลือห้าบาทก็ส่วนลดสิบบาทไง
เออเออใช่
ลบดีๆดิแต่ว่าเก่งคณิตไง
เออใช่ใช่โอเคมาครับผมโอเค
โอ้
นี่มาดูเรื่องฮา
เรื่องตอนนี้เราอยู่กับประสบการณ์ฮานะผมอี
ครับอี
พีที่สิบเก้าเลยเองครับผม
สิบเก้า ครับก็สิบเก้าบวกยี่สิบด้วยอ่าในคลิป
มา เก้ากับยี่สิบครับ
ใช่อ่ามาดูเรื่องของผมก่อน
เอาเรื่องอะไร
เรื่องอ่าเพื่อนอ่าชื่อว่าไอ้นนท์อะที่ที่ตอนเข้าแถวเลย เออใช่ตอนอยู่เข้าแถวเลย คือเราเราเข้าแถวอยู่นะครับ เราเข้าแถวเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำเหตุการณ์เลยจะดูว่ากูเป็นนนท์แล้วมึงเป็นอาร์มะเฮ้ยเพื่อน
ยังไง ย่อยโอ้โหเอาไง
นนท์แค่
เอาไงคือ
คือล้มแล้วก็มาถอดกางเกง
เอาไงล้มแล้วถอดกางเกงใช่ไหมเออ
ใช่ใช่เออแล้วก็แล้วก็ล้มอีกทีถอดกางเกงแล้วไปอยู่หน้าสาว
อ่ะ
หน้าสาวก่อนขึ้นตึก
ถ้าใครนึกไม่ออกให้ให้ดูในไอ ไอประสบการณ์ไทย อี พี ล่าสุดคือสิบแปดนะครับผมก็คือมันจะมีฉากหนึ่งที่กูทดสอบ
เราสอบแพ้
เอออันนั้นอันนั้นแหละฉากนั้นอ่ะขึ้นภาพหรือว่าขึ้นวิดีโอให้เห็นภาพ
วิโอเอ้ยมึงทำ
ได้ครับดาโล
โอเคเอ้ย
อย่างเงี้ย
เคยเอาไหมเคยเอาไหม
เฮ้ยอ่ะ
อัมราบัต
เคยเอาไหมมึงลองเล่าดิเคยเอาไหม
เคยทำดิ กูจำได้ตอนปหนึ่งอ่ะคือกูไม่ได้มาแบบแบบเนี้ยอ่ะ
ทำแบบนี้ เหรอ
มึงจำได้ตอนปหนึ่งกูเคย
อัมราบัต
กูปหนึ่งกูเคยทำอย่างนี้อ่ะคือแบบนี้เลยสมมติ
เท้ามาเฟสดักได้
คือไม่ไม่ไม่ทำหาเลยคือสมมติคือเดินมาปุ๊บ
สวนกลับ ยังมีวารานอยู่ครับ
ปุ๊บเอาเลย
เออเนี่ย เฮีย
เออปุ๊บเต็มเต็มเลย
เออเดี๋ยวเลย
ใช่มาคาเซมิโร่
ไอ้เหี้ยเห็นเกงเกงในผู้ชายไหมผู้หญิงไม่ทำใช่ไหม
บอลก็ยังไม่แม่นครับทางเมสันเมาท์ออกไป
ตอนยังเด็กอยู่ปตอนนั้นปหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่งโคตรหาเลยเว้ย
ขวาบอลออกข้างของฟาเลส
ไอ้เหี้ยหาจริง
เฮ้ฮ่าฮ่า
เอออะไรเลย
อันนั้นเลยเออ
เออ
ไอพีล่าสุดเลยอ่ะ
ล่าล่าสุดล่าจัดเลยอ่ะมัน
อีพีล่าสัตว์นะผม
ล่าสัตว์เฮ้ยพวกล่าสุดดิถูกแล้ว
เออ
ครับผมแล้วก็อีกตอนหนึ่งก็คือนะคือไปอยู่หน้าสาวนะแล้วถอดกางเกงให้สาว แล้วแล้วสาวแล้วก็เห็นโอ้ยอะ
โอ้ย
เห็นจู่อาร์มเลยอ่ะบอกให้
เฮ้ยจูโผล่เลยเหรอ
จู่โผล่เลยอะแล้วสาวมองเต็มเลยอ่ะ
เออ แล้วสาวมองเต็มสาวกรี๊ดหรือว่าสาวอย่างนี้ใช่ไหม
ไอ้กรี๊ดเลยอ้าย อามไอ้อาร์มแม่งใหญ่ไหวอ่ะ
เหี้ย ใหญ่จริงเหรอ
เดี๋ยวใหญ่ใหญ่จริงเชื่อ
คือคือเห็นทุกคนมึงเห็นด้วยใช่ไหม
กูเห็นนะกูกู
เอาไว้
อ่าเดินหลังอาร์มเลยกูเลยเห็น
อันอันนี้คือมันหลุดไงหรือว่ามันมีคนกระชากอ่ะ
ไม่ ไม่ไอ้นนท์ก็ก็นนท์เหมือนเดิมอ่ะคืออ่ะมันมีกางเกงสอบไม่กางเกงพละใช่ไหม
เออ
แล้วก็มีเกงในเอาเกงในกับเกงสอบออกมาเราเห็นถามเลยอ่ะ
ซุป เหี้ย
เฮียโคตรฮาเลยเฮีย
เออ
เออ
ว่าเซนเซอร์แน่นอน
เหมือนเธอครับแต่
คำเตือนเออ
เออคำเตือนเตือนเลย ว่าใช่ว่า โอเคเรื่องแค่นี้อ่ะมึงต่อเลย
มาไอเรื่องต่อนะครับถ้าใครจำได้ตอนนี้ผมเล่า วอลเลย์บอลนะครับอันนี้วอลเลย์บอลต่อนะผม มันมีเรื่องหนึ่งตอนที่ผมเล่าอ่ะ คือไอไอวอลเลย์บอลเนี่ยที่ผมเจอมาเนี่ยคือ คือตอนนั้นเพื่อนตอนนั้นผมเล่นวอลเลย์แทบทุกวันไง แล้วก็ตอนนั้นเพื่อนตอนนั้นคือเล่นเป็นวงเพื่อนเป็นวงแล้วก็เห็นเพื่อนอ่ะตอนนั้นเพื่อนคนหนึ่งส่งเข้ามาส่งเข้ามาเป็นไรอ่ะ
อ่า
ผมกำลังรับอยู่ดีผมรับอย่างนี้ปุ้ง
โอ้
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นแต่ผมรับผมรับเร็วไปแล้วเป็นไงบอลเข้าเข้าจุกผมโอ้
เดี๋ยวไม่ขึ้น เออ
โห
เข้าเข้าโดนไข่
ไม่ได้เข้าไข่ไข่ตรงน่องแต่ไม่ได้ยินแบบป้อง
โป้ง
แล้วแม่เพื่อนกูได้ยินแล้วแม่งขำกันกันทั้งแก๊งเลย เออ
มีแค่นี้ใช่ไหม
แล้วก็มีอีกก็คือนะตอนที่ผมนะ
อ๋อ
อ่าตอนที่ผมทำท่านี้คือ
เฮ้ยลูกศิษย์
<laughs> ตอนตอนตอนที่ผมทำท่าอย่างนี้คือเอาให้เพื่อนเย้เพื่อนตลกเลยคือผมอย่างเงี้ยแล้วมันมีครั้งหนึ่งผมชอบทำท่านี้ตอนที่ผมโยนโยนบอลให้เพื่อนแล้วผมทำท่าไง
เอ อ อ่ะ อะไรไง
เงี้ยอย่างเงี้ยโยนงี้แล้วก็เงี้ยโยนไว้แล้วก็
อ่ะ
เจ๊
เอ
โยนโยนเงี้ยเนี่ยมันโยนบาสอะ
อ เออโดนบา
แต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่กูทำแล้วเพื่อนแม่งฮาคือคือกูโยนบอลแล้วอะตอนนั้นตอนนั้นกูจะโยนโยนบอลให้เพื่อนข้างๆ
โยนบอล เออโยนบอล
แต่โยนตอนนั้นบอลไม่รู้เป็นหาอะไรโยนปุ๊บปุ๊บ บอลบอลมันไม่ขยับแต่บอลเสือกติดตูดกู
ติดหลุดเลย <laughs> ขำเลยเฮียบอกให้
เออตอนนั้นเพื่อนกูหาไม่รู้เรื่อง เออ ใช่
อ่ะหมดยัง
เออขอนึกก่อนมันมีอีกวะ แล้วมันมีฉากหนึ่งที่ อันนี้อันนี้
เออ
มักจะโดนอันนี้อันนี้ตอนเล่นเพื่อนในแก๊งนะผม
อ่ะ
ไอ้มันมีตอนนั้นลูกบอลส่งมาแล้วแต่มันมีเพื่อนละเมอคนนึงอะแล้วสรุป
ละเมอเลยเหรอ
เขาไงมันกำลังมอง คนเล่นบอลอยู่แล้วตอนนั้นบอลแบบเบาๆแล้วมันโยนหัวแม่งปั้ง
เออ ปังอย่างนี้เลยอ่ะ
แล้วก็แล้วก็มีอีกอีกรอบนึงอันนี้มีครั้งหนึ่งตอนนานละตอนที่มีมีผู้ผู้ชายคนหนึ่งคือมันมันคือมันมีวงวอลเล่หลายวงก็คือตอนเดินขามาปุ๊บ ก็โดนลูกหลง ก็โดนบอล ก็โดนบอลเข้าหัวปั้ง
ปัง
เออ โดนโดนไปอีกรอบหนึ่งก็เดินเดินเดินไปตรงนั้นพอเดินกลับมาปุ๊บก็โดนวงกูปัง
ปัง
เออโดนปังหัวคือไม่ไม่สองสองหัว
เอ้ยคลิปคลิปคลิปทีนี้อาจจะมีเสียงเสียงปังเลยนะเสียงปืนเสียงปืน
แล้วก็ แล้วก็แล้วก็อีกครั้งหนึ่งตอนวันนั้นที่ผมเล่นกับเพื่อนมันต้องมีหลายวงมันต้องมีวงใหญ่เลย คือแล้วไม่คือแม่งติดเลยว่ามันอาชญาเอาง่ายโดนอาชญากรรมเลยคืออยากรู้ไหมวงกูไม่สร้างความเสียหายโคตรจิ้มหาย
เออใช่
คือไหมตีวอลเล่อยากรู้ไหมโดนโดนหัวแต่ละคนปังปัง
ปัง ปังปัง
อยากว่ากี่รายโดนกี่คนกี่คนสิบคน
โอ้โหไอ้เชี่ย
ไม่โดนวงอื่นโดนทุกคนอ่ะใครโดนคนไหนก็ถือว่าโดนโดนค่าหัวหนึ่งคือทั้งวงมันโดนค่าหัวสิบคนอ่ะอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรตลกอีสัตว์
เออโคตร โอเคน่าจะหมดแล้วมั้งอ่ะโอเคครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมไม่ได้ครับ
โอเค ได้ ได้ทำใครแชร์ก็ดีครับผม ครับคือที่ไปหนึ่งแล้วก็สกินใช่ไหม
ไม่มาครับ
ไปจบคลิปไป
We'll be back one day. We'll be back one day. We'll be back one day.